ฮัลโหลค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำ mission นะคะ ลองดูว่าน้องตอนนี้ 8 เดือนนะคะ ถ้าแม่ให้คำศัพท์น้องทุกวันนะคะ วันละ 5 คำบ้าง 10 คำบ้างแล้วแต่นะคะ มาลองดูว่าน้องจะพูดคำศัพท์เหล่านี้ได้ตอนน้องอายุเท่าไหร่นะคะ เริ่มเลยนะคะ ลูกขาอ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Again, please. One, two, three, four, five, six, seven. Okay, seven, eight, nine, 10. วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องจะพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่ค่ะ